สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กับคุณครูภัสสรอุปชัย หรือครูเจนั่นเองค่ะ เราก็จะมาทบทวนการเรียนจากครั้งที่แล้วกันก่อนเลยนะคะ ครั้งที่แล้วครูเจได้มอบหมายงานให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดท้ายบทที่ 1 นะคะอะไรหน้า 18 ถึงหน้า 19 นะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ ลักษณะการเคลื่อนที่ของแสงที่ออกจากตะเกียงเป็นอย่างไร วาดลักษณะการเคลื่อนที่ของแสงจากตะเกียงสิจ๊ะ เราจะวาดโดยใช้สัญลักษณ์ลูกศรนะคะ ก็จะได้ สัญลักษณ์ลูกศรนะคะ วาด ออกจากแหล่งกำเนิดแสงก็คือตะเกียงนะคะ ว่าแสงเคลื่อนที่อย่างไร ถ้าใครวาดเรียบร้อยแบบนี้นะคะ อย่าลืม ตรวจถูกให้ตัวเองด้วยนะคะ ข้อที่ 2 แนวการเคลื่อนที่ของแสงที่ทำให้อ่านหนังสือได้เป็นอย่างไร เขียนแผนภาพ แสดงแนวการเคลื่อนที่ของแสงสิจ๊ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราจะเขียนแผนภาพโดยการใช้สัญลักษณ์ลูกศรนะคะ การที่เราจะมองเห็นนะคะ วัตถุต่างๆนะคะ จะต้องมีแสงจากแหล่งกำเนิดแสงนะคะ ดังในรูปนี้แสงจากแหล่งกำเนิดแสงก็คือดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะแสงจากดวงอาทิตย์ต้องตกกระทบวัตถุแล้วค่อยสะท้อนเข้าไปที่ตาเรานะคะ เขียนแผนภาพได้ดังนี้นะคะ ใครเขียนเรียบร้อยแบบนี้อย่าลืมตรวจถูกให้ตัวเองด้วยนะคะ ข้อที่ 3 ในค่ายลูกเสือมีการจุดกองไฟนะคะ กองไฟเป็นแหล่งกำเนิดแสงหรือไม่เพราะเหตุใดทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่เลือกสิจ๊ะ กองไฟถือว่าเป็นแหล่งกำเนิดแสงนะคะ เพราะมีแสงในตัวเองทำให้เรามองเห็นกองไฟได้นั่นเองนะคะ เด็กๆ อย่าลืมตรวจให้ตัวเองด้วยนะคะ ค่ะ เรามาดูข้อที่ 4 กันเลยนะคะ การเล่นเกมบนโทรศัพท์เคลื่อนที่ในห้องมืด เป็นการกระทำที่เหมาะสมหรือไม่เพราะเหตุใดทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อความสิจ๊ะ เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมคะ ไม่เหมาะสมนั่นเอง เพราะอาจจะทำให้ตาของเราเกิดอาการพร่ามัวหรือเกิดอาการอื่นๆได้เช่นแสบตานะคะ ปวดตานั่นเองนะคะ อย่าลืมตรวจให้รางวัลตัวเองนะคะ ค่ะ ครูเจยังมีงานที่จะมอบหมายให้เด็กอีกหนึ่งงานนะคะ ก็คือร่วมคิดร่วมทำนะคะ เป็นงานในหน้าที่ 20 ครูเจให้เด็กๆนะคะ วาดรูปออกแบบนะคะ โคมไฟรูปสัตว์นะคะ โดยให้มีแสงสว่างออกจากโคมไฟทุกทิศทางนะคะ เด็กบางคนคงจะงงว่าทำยังไงใช่ไหมคะครูเจมีตัวอย่างของรุ่นพี่ให้ดูหวังว่าเด็กคงทำได้เรียบร้อยนะคะ ค่ะมาทบทวนนะคะคำสำคัญประจำบทกันอีกรอบนึงนะคะ คำที่1ได้แก่คำว่า แหล่งกำเนิดแสงคำที่2ได้แก่คำว่าดวงอาทิตย์ คำที่3ได้แก่คำว่าแสงสว่าง คำที่4ได้แก่คำว่าสะท้อน คำที่5ได้แก่คำว่าธรรมชาติคำที่6ได้แก่คำว่าแนวตรง คำที่7ได้แก่คำว่าทิศทางคำที่8กระทบ คำที่9พร่ามัว คำที่10ลำแสง นี่คือคำสำคัญประจำบทนะคะเดี๋ยวเราจะต้องไปทำงานลงในสมุดกันแล้วนะคะ ค่ะครูเจก็ได้มอบหมายให้เด็กเตรียมสมุดเล่มบางคนละหนึ่งเล่มนะคะเป็นยังไงคะเตรียมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเขียนชื่อชั้นเลขที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเราต้องทำยังไงบ้างนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะทำยังไงเมื่อเด็กเตรียมสมุดเรียบร้อยแล้วนะคะพอเตรียมเรียบร้อยแล้วก็เปิดนะคะไปที่หน้าแรกเราก็จะมาทำหน้าปกของสมุดนะคะอีกรอบหนึ่งให้เด็กเขียน ตามนี้เลยนะคะ เขียนหัวข้อคำว่าวิทยาศาสตร์นะคะให้สวยงามเดี๋ยวครูย้ำคำว่าวิทยาศาสตร์ให้เด็กดูอีกครั้งหนึ่งนะคะคำว่าวิทยาศาสตร์เขียนแบบนี้นะคะ เผื่อมีใคร เขียนได้ไม่ถูกต้องหรือจะดูที่ปกแบบฝึกหัดก็ได้นะคะหลังจากนั้นก็เขียนด้วยชื่อนะคะ ชื่อเด็กชายเด็กหญิงอะไรแต่ให้เปลี่ยนเป็นชื่อของตัวเองนะคะต่อด้วยชั้นนะคะ มีชื่อนะคะ มีชั้น เลขที่วงเล็บชื่อเล่นให้คุณครูดูหน่อยนะคะ แล้วก็ครูผู้สอนนะคะ ก็คือคุณครูเจนั่นเองนะคะเริ่มใช้เมื่อไหร่นะคะเล่มนี้เราจะเริ่มใช้วันที่1พย2564นะคะเด็กเขียนเหมือนกันแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะคะนี่เป็นแค่ตัวอย่างนะคะเด็กจะวาดรูปอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์มีดวงอาทิตย์มีต้นไม้อะไรก็ได้นะคะตกแต่งให้สวยงามสำหรับปกด้านในนะคะ ค่ะหลังจากนั้นเด็กเปิดหน้าถัดไปนะคะ เรามาดูกันเลยเริ่มจากการเขียนวันที่นะคะ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะเขียนวันที่ที่ตัวเองเรียนนะคะเขียนให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็เขียนงานที่1ฝึกเขียนคำสำคัญนะคะสำหรับวันที่นะคะถ้าใครเรียนวันที่24ก็เขียน24ใครเรียน25ก็เขียน25ใครเรียนในวันที่26ก็ให้เขียนวันที่26นะคะ แล้วก็ทำข้อ1 2 3ตามนี้เลยขีดเส้นใต้นี่คืองานที่ครูเจมอบหมายให้งานที่1นะคะทำให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะวันนี้ก็มี2งานนะคะเรามาดูงานที่2กันเลยทำในหน้าถัดไปเลยนะคะงานที่2เขียนวันที่นะคะ เหมือนเดิมเขียนวันที่ถ้าใครเรียน24ก็ลง24 25ก็เขียน25 26ก็เขียน26นะคะหลังจากนั้นขึ้นงานที่2เขียนแผนภาพแสดงการเคลื่อนที่ของแสง การมองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงนะคะเด็ก วาดรูปตามคุณครูได้เลยนะคะ การมองเห็นวัตถุที่ไม่เป็นแหล่งกำเนิดแสงนะคะ เด็กๆวาดรูปตามครูเจได้เลยนะคะ ทีนี้ดูนะคะ เด็กๆจะวาดรูปการเคลื่อนที่ของแสง เราจะใช้สัญลักษณ์อะไรคะ สัญลักษณ์ลูกศรนะคะแทนการเคลื่อนที่ของแสงเด็กยังจำได้ใช่ไหมคะว่าแสงเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดแสง ทุกทิศทางแล้วก็เป็นแนวตรงเราก็จะเขียนได้แทนสัญลักษณ์การเคลื่อนที่ของแสงแต่รูปนี้เราจะเขียนการมองเห็นวัตถุเพราะฉะนั้นไม่ต้องเขียนทุกทิศทางนะเขียนแค่เส้นเดียวให้ครูเห็นก็ได้นะสำหรับการมองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงนะคะเดี๋ยวครูเจจะ เขียนให้ดู1ข้อเพื่อเป็นตัวอย่างนะคะอย่างเช่นการมองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงแสงจะพุ่งออกจากแหล่งกำเนิดแสงแหล่งกำเนิดแสงในที่นี้ก็คือเทียนไขแล้วไปกระทบที่ตาของเราได้เลยส่วนการมองวัตถุที่ไม่เป็นแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยจะต้องมีแสงจากแหล่งกำเนิดแสงนะคะตกกระทบที่วัตถุแล้วสะท้อนไปที่ตาของเราเด็กลองโยงนะคะลองโยง เขียนแผนภาพกันดูนะคะโดยใช้สัญลักษณ์ลูกศรลองทำดูนะคะครูเจรอดูอยู่นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะครูเจมอบหมายงานให้เด็กทำลงไปในสมุดนะคะ วันนี้เราใช้สมุดนะคะฝึกเขียนคำสำคัญนะคะเขียนไป5คำและยังมอบหมายงานให้เด็กๆนะคะเขียนแผนภาพแสดงการมองเห็นวัตถุ นะคะวัตถุแสดงการมองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงกับการมองเห็นวัตถุที่ไม่เป็นแหล่งกำเนิดแสงนะคะยังไงอย่าลืมทำงานของครูเจให้เป็นปัจจุบันนะคะส่วนการส่งงานครูเจจะมอบหมายให้เด็กส่งงานผ่านกลุ่มไลน์เหมือนเดิมนะคะสำหรับการเรียนในวันนี้ครูเจก็ขอจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ